กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Laser Channel นะครับ รอบนี้ก็มีเกมน่าเล่นมาแนะนำให้เพื่อนอีกแล้วนะครับ รอบนี้เราอยู่กันในเกม Destiny Child Defense War นั่นเองนะครับ โดยตัวเกมจะเป็นแนว Tower Defense นะครับ แล้วก็ยังมีตัวละครให้เพื่อนสะสมอีกด้วยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ส่วนตัวเกมไม่มีความซับซ้อนนะครับ โดยตัวเกมจะมีระบบอะไรให้เราเล่นบ้างนั้น เพื่อนๆต้องรอติดตามชมกันเลยนะครับ ตอนเพื่อนเราอินเข้ามานะครับ ตัวเกมก็จะมีหน้าตา UI ที่ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ global ด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถเจอผู้เล่นต่างประเทศนะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคครับ โดยตัวเกมนะครับ มันจะเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์เท่านั้นนะครับ ไม่มีการเจอกับบอทอะไรพวกนี้นะ โดยก่อนอื่นเลยเรามาดูระบบ gameplay ก่อนเลยดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่ม Battle กับปุ่มโหมดนะครับ อันนี้มันจะแตกต่างกันนะครับ Battle คือการต่อสู้เลยนะครับ มันก็จะจับคู่หาคนที่ กดสุ่มนะครับ มาเจอกับเรานะ แล้วก็ระบบโหมดนั้นจะเป็น รายวันนะครับ เราสามารถเข้าได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็จับคู่ด่วนได้นะครับ โดยที่ไอตัวโหมดตัวนี้นะ มันจะเป็นการที่ เราเข้าไปเป็นทีมนะครับ เป็นทีมกับเพื่อนกับผู้เล่นอีกคนนึงเนี่ยที่เราสุ่มเจอนะ แล้วก็ป้องกันนะครับ ไม่ให้ monster เข้าฐานได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาเกมมันเล่นแบบไหนนะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูโหมด Battle กันก่อนเลยนะครับ กดไปเลยนะ ก็สุ่มแบบนี้ นะครับ ก็เจอแล้วนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแต้ม stamina สีม่วงๆอยู่ตรงกลางเลยนะ เราก็กดไปนะครับนี่ มันจะสร้างตัวละครขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม แล้วก็บนหัวตัวละครเราเนี่ย มันจะมีรูปดาวอยู่ ไอ้ดาวบนหัวเนี่ยเราสามารถเอามารวมได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นเห็นไหมครับ จะต้องเป็นฮีโร่เดียวกันเท่านั้นเห็นไหมครับ เอามารวมกับตัวนี้เห็นไหม มันจะเพิ่มเป็น2ดาว แล้วก็เป็นแบบสุ่มด้วยนะ แล้วก็แต้มเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็ยังจะมีฮีโร่นะครับที่สามารถเพิ่มแต้มสีม่วงอันนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ นี่ แล้วก็กดแบบนี้ไปนะ ส่วนจะชนะหรือแพ้ยังไงเนี่ยก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมี monster เข้าทางด้านขวามือของผมเห็นไหมครับ ก็คือถ้า monster เนี่ยวิ่งเข้าแล้วก็หัวใจผมเนี่ยลดเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็คือผมแพ้นั่นเองนะครับ หรือฝ่ายตรงข้ามลดเหลือศูนย์เมื่อไหร่ฝ่ายตรงข้ามก็แพ้นั่นเองนะครับนี่ โดยที่เกมนี้นะครับถ้าผมจะแนะนำนะให้เพื่อนๆปั้นตัวละครที่สามารถ slow monster ได้นะครับ แล้วก็ทำ damage ได้แค่นั้นเองนะครับ เล่นง่ายๆเลย นี่เห็นไหมครับ แล้วก็พอสร้างมาเต็มปุ๊บนะ ให้เพื่อนๆเอามารวมลากเอามารวมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสุ่มเป็นตัวใหม่มา นี่ นี่ลากเอามารวม นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เห็นไหมครับมีนับถอยหลังแล้วก็บอสจะเกิดแบบนี้เลย โดยบอสก็จะมีค่าความสามารถแตกต่างกันไปอย่างตัวนี้มันจะสุ่ม เห็นไหมครับมันจะสุ่มตัวละครให้เราใหม่หมดแบบนี้ นี่แล้วก็ตีไป มันก็จะตีให้ auto แบบนี้นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็นะครับไอ้ด้านล่างแถบด้านล่างเห็นไหมครับมันมีการอัปเกรดให้ฮีโร่ของเราด้วยนะครับเห็นไหมมันต้องใช้100ม่วงนะครับหรือ100 stamina นั่นเองนะเราก็กดไปอย่างเช่นผมจะอัพตัวนี้นะเห็นไหมครับเป็นบวก1แล้วเห็นไหม เพิ่มอีก200เห็นไหมนะครับก็เป็นบวก2แบบนี้แล้วก็รอให้เต็มอีกนะครับแล้วก็ เป็นการทำให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ ด้านขวานะครับเห็นไหมครับที่มันเลเวล8เนี่ยของผมมุมขวาล่างเลยเนี่ยถ้าเรากดเนี่ยมันจะเป็น buff อย่างนี้เห็นไหมครับเราก็จะโจมตีเร็วขึ้น นี่ จะทันไหมเนี่ย นี่แบบนี้นะครับ ก็พยายามอย่าให้ monster มันเข้าไปได้ แค่นั้นพอนะ เล่นไม่ยากนะครับ แต่ผมจะแพ้แล้วล่ะเนี่ย จะทันไหมนะ อุ๊ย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  น่าจะไม่ทันนะครับอันนี้ นี่เพื่อนๆก็รวมตัวละครไปแบบนี้นะครับเรื่อยๆ โอ้โชคดีนะครับบอสเกิดก่อนนะ monster พวกนี้มันก็จะหายไปนะครับนี่ไปเป็นเลือดของบอสแทนนะ เกือบไม่ทันแล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็กดรวมแบบนี้ไป ต้องเอาเป็นฮีโร่ตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับนี่ถึงจะรวมได้นะมันก็จะสุ่มเป็นฮีโร่ตัวใหม่มาให้เรานะ เขาก็เหลือหัวใจ1ดวงนะครับจะชนะแล้วล่ะ ก็ชนะแล้วนะครับแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นแบบ Battle Real Time นะครับนี่ก็จะได้รับรางวัลพวกนี้นะครับก็จะได้รับ หินสีม่วงด้วยนะครับแล้วก็กล่องนะ แล้วก็ranking นั่นเองนะครับนี่ โดยเกมเนี่ยมันจะมี rank นะครับนี่ให้เรากดไปที่เลข3เห็นไหมครับพอกดเข้ามาแล้วเห็นไหมมันจะมี rank ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆพวกนี้ก็จะมี ฮีโร่ที่ปลดล็อกออกมานะครับได้พวกนี้มาด้วยนะนี่มันจะเป็น rank นะครับส่วนไอหินม่วงๆเมื่อสักครู่นะครับมุมขวาบนเห็นไหมครับมันมีเขียนว่ารับรางวัลเรากดรับมันก็จะได้รับรางวัลพวกนี้ นี่ เปิดกล่องแบบนี้ นี่ ได้เป็นฮีโร่ ซ้ำๆแบบนี้มาแล้วก็เอามาอัปเกรดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับไอหินม่วงๆเนี่ยเราสะสมให้ครบ10อันเราก็จะเปิดกล่องได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่เติมนะมันก็จะได้รับฝั่งซ้ายด้วยนะครับส่วนใครเล่นฟรีนะก็ได้รับแค่ขวานั่นเองนะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวเกมนะมันก็จะมีระบบเพชรหรือว่าระบบเติมนั่นเองนะครับนี่ พวกนี้เลยนะครับก็สามารถเติม ซื้อตัวละครได้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมีพวกของฟรีที่เราสามารถใช้เงินในเกมก็ได้หรือใช้เพชรมาซื้อได้เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้เลยนะประจำวันนะ เรากดรับแบบนี้อันนี้เป็นแบบฟรีนั่นเองนะครับส่วน ตัวละครเนี่ยไอ้พวกฮีโร่ที่เราต้องการอันไหนไม่ต้องการก็ไม่ต้องไปซื้อมันนะครับเพราะว่าเปลืองเงินเปล่าๆนะก็คือใช้ เหรียญทองนะในเกมนะครับในการซื้อนั่นเองนะแล้วก็อีก6ชั่วโมงนะครับเราสามารถดูวิดีโอแล้วก็ refresh ได้เหมือนกันนั่นเองนะอันนี้ ส่วนไอ้ฮีโร่นะครับอันนี้เป็นหน้าฮีโร่ของเราทั้งหมดนะครับนี่เราสามารถกดตั้งได้นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนอย่างเช่นผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับกดใช้นะแล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะเอามาแทนที่ตัวไหนแบบนี้อย่างนี้เลยนะครับ นี่เลือกแบบนี้นะแล้วก็อัปเกรดให้มันได้นะครับใช้เงินในการอัปเกรดแบบนี้เลย เห็นไหมครับก็ status ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เพื่อนๆต้อง modify เอาเองนะครับว่าจะเอาฮีโร่ตัวไหนไปอยู่ในทีมบ้างนะ เสร็จแล้วนะครับมันก็ยังมีระบบเพิ่ม status ให้เราได้ด้วยนะครับอันนี้นะ ข้างๆเนี่ยเห็นไหมครับมันเขียนอยู่เนี่ย นะครับกดเข้ามานะนี่มันจะเพิ่มค่า status พวกนี้ได้นะครับเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาเป็นอะไรนะครับกดเครื่องหมายคำถามนะครับดูนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีหรือการ เพิ่มคีอะไรพวกนี้นี่อย่างนี้อันนี้เพิ่มคีเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาไหนนะครับได้1เวลได้1แต้มแบบนี้นะครับนี่เราก็มา เพิ่มค่า status จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ยังมีอีโมจิอะไรพวกนี้ที่เราสามารถกดได้นะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นพื้นที่สนามรบนะครับที่เราสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับแบบนี้แต่ผมจะต้องเปิดให้ได้ก่อนนะนี่ผมยังไม่ได้นะนี่นะครับอันนี้ก็เข้ามาอัปเกรดแล้วครับแล้วก็เลือกฮีโร่จัดทีมไปนะครับก็ทีมได้สูงถึง6ตัวละครนะครับส่วนไอตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราเวลาใช้กด buff อะไรพวกนี้นะครับนี่มันจะอยู่ด้านบนพวกนี้นี่พวกนี้นั่นเองนะครับนี่มันก็จะมี buff เพิ่มแตกต่างกันไปนะแต่ละตัวนะครับแบบนี้ ส่วนตัวละครที่เพื่อนๆอยากจะเอามายืนแบบไอ้น้องเสื้อเขียวแบบของผมแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆไปที่ตัวละครนะเลือกเอานะครับว่าจะเอาตัวไหนมายืนสมมติผมจะเอาตัวนี้มายืนนะครับมุมซ้ายบนเห็นไหมครับมันจะมีรูปดาวอยู่ ให้เพื่อนกดติ๊กไปแบบนี้แล้วก็กดปิดไปได้เลยเห็นไหมครับมันจะออกมาแบบนี้นั่นก็คือการตั้งค่าเอาตัวละครมา โชว์นั่นเองนะต่อไปเรามาดูโหมด ที่เล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับอันนี้เราก็กดไปนะครับโหมดนะแล้วก็กดจับคู่ด่วนไปแบบนี้เลย ก็รอ นะครับ ได้แล้วนะ เห็นไหมครับมันจะเล่นกับเพื่อนนะครับคนละฝั่งกันนะเพื่อนก็ฝั่งนู้นเราก็อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับก็อย่าให้ไอ้ monster เนี่ยเข้าไอ้ช่องสีแดงนี้ได้นะครับตรงกลางตรงนี้นะ ไม่ยากนะครับเราก็กดปั๊มปั๊มปั๊มไปนะ ส่วนไอ้อีโมจินะครับนี่เห็นไหมครับจะมีรูปเครื่องหมาย อยู่มุม ขวาล่างตรงนี้เห็นไหมครับกดไปเนี่ยเรากดใช้แบบนี้เห็นไหมครับก็แค่นี้นะครับ กดใช้แบบนี้ได้ แล้วก็ อันนี้จะได้ทองเยอะหน่อยนะครับถ้าเล่นโหมดนี้ก็พยายามเล่นให้ครบ3ครั้งนะต่อวัน อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดู เกมคร่าวๆไปนะครับ พอเราต่อสู้จบแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะมีการแจกกล่องนะครับให้เรานะแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างมี 3 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงแบบนี้เลย เราก็กดเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดเดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะครับ แต่นี้ผมเปิดไว้อยู่กล่องหนึ่งนะครับ มันต้องรอให้ครบก่อนนะครับ อีก 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่แบบนี้ หรือว่าใครรีบนะครับ ก็สามารถใช้เพชรฟ้าในเกมนะครับ นี่เปิดได้ใช้ 15 เพชรนะก็กดได้เลยนะครับ มันก็จะเปิดได้เลยนะนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวเกมก็ยังมีระบบกิลให้เราด้วยนะครับ นี่อยู่ด้านขวา นี่ระบบกิลนะครับ มันก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถกดขอฮีโร่ได้นะครับ แต่นี้ผมต้องรอนับถอยหลังอีก 2 ชั่วโมงนะครับ พอมันครบเราสามารถกดเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาฮีโร่ตัวไหน แล้วเพื่อนๆในกิลก็จะมากดช่วยกันได้นะครับ อันนี้ก็สามารถส่งฮีโร่ให้กันได้นะครับ โดยที่มันไม่ได้หักไปจากฮีโร่ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะอันนี้เป็นระบบกิลนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่ ส่วน Challenge นะครับไอตัวนี้ต้องรออัปเดตภายหลังอีกทีนะ ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดภายในเกมที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเล่นเกมนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ ส่วนใครที่มีคำถามไม่เข้าใจฟังก์ชันตรงไหนนะครับ ก็มาคอมเมนต์ถามผมใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันยังไงนะครับ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ และเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ